ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
ที่มวยอาวัน
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขายใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลย ลืมไม่ได้เลยครับ นักรักนักเลงนักลงทุน และจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบหลังชั่งศึกวันลุมพินีครั้งที่ 91 นะครับ จะชกกันในวันศุกร์ที่ 13 จะชกกันในเวลา 19 นาฬิกาวันนี้จัดมาให้หน้าช่องเนี่ย 6 คู่ครับ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ ก็คลิก ที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ สมัครเข้ามาเลย วันนี้ หากนะผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวย และยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ ชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับ ที่นี่ที่เดียวครับ ออกตัวแบ่งกินแต่งกินสองข้างได้กลางอากาศตลอดเวลาตลอดทั้งยกนะครับพวกผมชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับ ก็คลิกที่ลิงก์สมัครใต้คลิปกันมาได้เลยนะ สมัครเข้ามาวันนี้ท่านจะได้เลยนะครับ เสื้อสวยๆจากทีมงานชี้มวยชอบนะครับ เอาไปใส่กันเท่ๆเลย ขอมีจำนวนจำกัดครับ ใกล้จะหมดแล้วล่ะสำหรับนักวิทยาท่านใดที่ต้องการฟังมวยหูนะครับ มวยหูวันนี้ภาคแน่นอน มวยหู5ยก ข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการ ส่งเรทราคาก่อนชก ส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวย และท่านจะได้เข้ากลุ่ม VIP ชี้มวยชอบ ที่ส่งแนวทางทุกวงการครับ special ให้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบ ชี้วัวชนตัวชอบ ชี้มวยชอบ ซึ่งเป็น main หลักของผมนะครับ ตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบรอบดึก การันตีได้จากผลงานที่พวกผมทำกันมานะครับ เสิร์ฟให้นะผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆมิตรรักแฟนหมัดมวย ได้ไปทำมาหากินกันทุกวันครับ วันนี้ครบจบที่นี่ที่เดียวครับ ที่เดียวเท่านั้นชี้มวยชอบการันตีเลย สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยไปรายงานผลเมื่อวานนี้ก่อนนะครับศึกสิงห์ป่าตอง ชี้มวยชอบก็ยังคงรักษามาตรฐานนะครับทำกันมาแรมปีนะครับ รายการนี้ให้คิดถึงชี้มวยชอบไว้เลยนะครับสำหรับสิงห์ป่าตองนะครับ ชอบมากๆเลยนะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยชอบของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ผมนะครับคำพูดอาจจะไม่ค่อยสวยครับ ดิบๆเถื่อนๆแบบนี้แหละ สะเทือนทุกเวทีครับ ไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพครับคำพูดสวยๆข้อมูลแน่นๆนี่มวยตายมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เอากันแบบตรงไปตรงมานะพวกผมมันสายลุยครับ ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่นะ ไปกันที่คู่แรกเลยครับ ไม่ต้องสวดกันแล้วหวดกันเลยนะครับศึกวันลุมพินีครั้งที่ 91 นะครับ ผมหยิบยกมาให้หน้าช่องเนี่ย 6 คู่ครับ จัดให้นะผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยได้ไปทำมาหากินกันนะ เริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เปิดหัวให้เลยนะ เป็นคู่ที่ 6 ของรายการครับ เฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้จะพบกับเจ้าก้าวไกลช5พยัคฆ์นะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเฟรดดี้ก่อนเลยครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับไปดูกันที่ทางด้านเฟรดดี้ก่อนเลยครับเฟรดดี้ตัวนี้นะครับเป็นน้องชายแท้ๆของแฮกเกอร์ตี้นะครับเดินตามรอยพี่มาโดยตลอดอาวุธครบเครื่องหลากหลายครับตัวนี้หมัดขวามันหนักมากครับศอกซ้ายมันก็คมด้วยสำหรับเฟรดดี้นะครับ แข้งซ้ายนี่รุนแรงครับ รบกวนคู่ต่อสู้ตลอดเวลานะครับแต่เสียอย่างเดียวประสบการณ์ชั่วโมงบินพรรษามวยยังน้อยอยู่แต่ตัวนี้แข็งจริงครับวันนี้น่าจะชนะน็อกด้วยวันลุมพินีไม่ต้องพกอะไรมาแล้วครับหมัดเท้าเข่าศอกอย่างเดียวนะเหลี่ยมมวยเชิงมวยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับหมัดใครหนักกว่ากันก็กินไปนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับก้าวไกลช5พยัคฆ์ตัวนี้เป็นมวยเตี้ยตันขยันตีครับเจ้าก้าวไกลเนี่ยมวย4กอเลยก้าวไกล เก๋าเก่าแก่นะครับครบเครื่องเลยตัวนี้อาวุธรุนแรงครับแต่ออกอาวุธช้าไม่ทันกินเขาหรอกครับวันนี้นะวันนี้จัดมาให้เป็นไก่นวมแล้วกัน เป็นด่านสกัดดาวรุ่งครับแต่จะสกัดอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละไม่น่าจะต้านเด็กมันได้ครับช่วงนี้เด็กมันสดนะครับตะก้าวไกลเนี่ยตัวเล็กด้วยเสียเปรียบด้วยคู่นี้เรทเปิดเฟรดดี้มา 2-1 เอาละไปชี้มวยชอบคู่ที่ 6 ของรายการกันเลยครับ ชี้มวยชอบ คู่ที่ 6 ของรายการครับเฮกเกอร์ตี้วันนี้เฟรดดี้เฮกเกอร์ตี้ชอบมากๆเลยนะครับกดต่ำไปด้วยนะคู่นี้นะพูดแล้วก็เสยผมไปหนึ่งทีนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่ 7 ของรายการครับเจ้ายอดศิลปะรถสวยจ่าเจตจะพบกับเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้ายอดศิลปะก่อนเลยครับยอดศิลปะตัวนี้นะครับเป็นมวยฝีมือครับดักเตะดักต่อยนะครับต้นๆนี้ไปก่อนได้ครับผิวกว่าเห็นเลยสำหรับยอดศิลปะเนี่ยแต่วันนี้ตัวเล็กกว่าเขานะครับมาต่อยที่นี่มวยถอยเนี่ยบอสไม่ชอบนะครับอาวุธที่เสียเปรียบเลยนะครับทุกระบบเลย แต่วันนี้นะครับดูว่ายอดศิลปะเนี่ยจะเสียเปรียบด้านรูปร่างสรีระนะครับเอาละไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเทียนงามครับเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์นะครับมวยสูงยาวเข่าดีครับเตะต่อยหนักรุนแรงครับพื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่านะครับปั้มรัดฟัดตีนี่ไม่ต้องห่วงเลยมาต่อยที่นี่ต้องเปลี่ยนสไตล์นะครับถ้าจะชนะนะครับสำหรับเทียนงามนะ เพราะมวยเข่าที่นี่ไม่มีคะแนนครับวันลุมพินีเนี่ยดูแล้วจะกินกันที่หัวใจครับต้นๆเนี่ยต้องทำใจครับปลายๆนี่น่าจะบดเบียดเอาอยู่แน่นอนครับคู่นี้ยอดศิลปะต่อ19เอาละ ชี้มวยชอบคู่ที่ 7 ของรายการครับคู่ที่ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์นะครับ1 2 3 ครบยกไปนะครับวันนี้คู่ที่ 7 ของรายการนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่ 8 ของรายการครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับคู่ที่ 8 ของรายการเนี่ยสิริโชคสอสมหมายจะพบกับธนชาติพอพัชรวาทนะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าสิริโชคกันก่อนเลยครับสิริโชคตัวนี้นะครับโอ้โห มวยไม่มีฝีมือเท่าไหร่ครับอาศัยความแข็งแรงครับวันนี้เดินเบียดเดินบี้เดินชนเลยปั้มดีตีเหนียวครับเดินแรงครับแทงหนักด้วยสำหรับสิริโชคเนี่ยเคยชนะมาแบบขาดลอยนะครับท้ายๆนะวันนี้ก็คงน่าจะเหมือนเดิมครับหัวใจคนละเบอร์เลยใจพี่ใจน้องนะคู่นี้ เอาละเราไปดูกันที่ทางด้านเจ้าธนชาติ พอพัชรวาทนะครับธนชาติตัวนี้นะครับมวยซ้ายฝีมือดีเลยดักเตะซ้ายต่อยซ้ายออกสตาร์ทเนี่ยออกก่อนตามระเบียบนะครับเจอลูกบ้าวันนี้ต้านไม่อยู่เหมือนเดิมครับแบเบอร์ครับหนังม้วนเก่าเอามาฉายใหม่ครับคู่นี้ชี้มวยชอบ ไปที่ทางด้านเจ้าสิริโชคสอสมหมายครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนมานะครับนะผู้ใหญ่10ของรายการนะครับคู่ที่10ของรายการเนี่ยเจ้าเพชรแสนแสบสอจารุวรรณจะพบกับดาบดำปตท.ทองทวีนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเพชรแสนแสบก่อนเลยครับเอามาให้สั้นๆสรุปโมเมนตัมความน่าจะเป็นให้หมดแล้ววันนี้เพชรแสนแสบเนี่ยเป็นมวยซ้ายครับเข่าในเหนียวแน่นเลยเปิดเกมเตะขาเจาะยางขว้างกระจกครับต่อยซ้ายหนักซ้ายแรงครับใช้ได้เลยแหละอาศัยลูกมั่วครับวันนี้เดินเข้าเบียดเดินเข้าชนนะครับคู่นี้นะครับใครโดนก่อนร่วงก่อนครับวันนี้คิดว่าลูกบ้าน่าจะเอาชนะได้นะ เราไปดูกันที่ทางด้านคู่โจ๊กครับเจ้าดาบดำปตท.ทองทวีนะครับตัวนี้มวยหมัดหนักทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เป็นมวยหมัดหนักธรรมชาติครับวันนี้น่าจะตั้งใจมาใช้หมัดรอจังหวะวันนี้นะครับน่าจะตั้งใจมานะครับรอรับจังหวะ2นะครับคู่ชกเนี่ยเดินเข้าหาแน่นอนครับวันนี้นะพักหลังเนี่ยฟอร์มเริ่มดีขึ้นครับความมั่นใจโมเมนตัมความน่าจะเป็นเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับหัวจิตหัวใจได้นะครับแต่เช็ค skill เช็คประวัติเช็คทุก EP ของเจ้าดาบดำแล้วโดนไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับพร้อมลงทุกวินาทีเหมือนกันเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่ที่10ของรายการครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรแสนแสบสจารุวรรณนะครับชอบใจก็จัดมาครับขัดใจก็สวนไปพูดแล้วก็เสยผมไปหนึ่งทีนะเราไปต่อกันที่คู่ที่11ของรายการครับเพชรพิชิตสิงห์มาวินจะพบกับซ่อนรักแฟร์เทคครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเพชรวิชิตก่อนเลยเพชรวิชิตตัวนี้หรือว่าไอเด่นทุ่งทองชื่อเดิมนะครับวันนี้เปลี่ยนชื่อมาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับสายตาดีหุ่นดีเลยแหละ วันนี้โอ้โห ปึกมากๆครับสำหรับเจ้าเพชรวิชิตเนี่ยกล้ามเนื้อของมันนี่โอ้โหสุดยอดครับเรียกว่าหุ่นดีหุ่นลีนมากๆเลยนะครับออกหมัดเป็นชุดครับจากที่ดูเนี่ยไม่ค่อยกลัวมวยหมัดครับวันนี้หัวจิตหัวใจดีความตั้งใจการฟิตซ้อมดีนะครับทีมงานไปสเกลมาแล้วนะไปดูกันที่ทางด้านเจ้าซ่อนรักแฟเทคซ่อนรักแฟเทคตัวนี้ครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับหมัดหนักธรรมชาติเลย เจาะยางขว้างกระจกนี่ไม่ต้องห่วงครับรอดักจังหวะ2เนี่ยพักหลังเนี่ยฟอร์มกลับมาดีเลยนะครับแต่เป็นมวยที่แพ้เข่าครับวันนี้เห็นเข่ามันเห็นระเบิดนะครับยอมทิ้งตัวง่ายๆเหมือนกันนะครับหลายไฟเลยสำหรับเจ้าซ่อนรักเนี่ยเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับชี้มวยชอบคู่ที่11ของรายการครับคู่ที่ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวินนะครับชอบใจก็จัดมาครับขัดใจก็สวนไปนะ เราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการนะครับแก้แผลรัสเซียให้หน่อยได้ไหมคมอาวุธ วันนี้ความหวังของไทยนะครับจะแก้แผลรัสเซียได้หรือเปล่านะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าคมอาวุธ FA Group จะพบกับอเล็กเซบาลิโกนะครับไปดูกันที่ทางด้านคมอาวุธก่อนเลยตัวนี้ครับเตี้ยตันขยันตีครับเดินหน้าเตะขาเจาะยางขว้างกระจกนะหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ 300% เลยสำหรับหัวใจของคมอาวุธเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งครับหนักแรงทุกลูกเลยแต่ฝีมือเนี่ยดูเป็นรองนะครับดูช้ากว่า1กิกแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้คิดว่าถ้าโดนและทนได้นะไม่ถูกนับนะครับดูจากวันนี้นะครับความเป็นมวยเนี่ย ใช้ได้เลยแหละสำหรับเจ้าคมอาวุธเนี่ยถ้าโดนทนได้โกเซมฟาร์มนะครับผมมองว่าคมอาวุธเนี่ยมีสิทธิ์เบียดชนะอเล็กเซบาลิโกนะไปดูกันที่ทางด้านเจ้าอเล็กเซบาลิโกนะครับวันนี้มาอีกแล้วครับโหดสัตว์รัสเซียครับรัสเซียแต่ละตัวเนี่ย footwork ดีทั้งนั้นเลยยึกยึกยักยักต่อยยากครับสำหรับรัสเซียเนี่ยแต่มีออกลูกโมโหนะครับวันนี้วัดกันที่การควบคุมอารมณ์นะครับโมเมนตัมทุกสิ่งทุกอย่างนี่อยู่ที่หัวใจของคมอาวุธแล้วล่ะ พักหลังเนี่ยของอเล็กเซบาลิโกเนี่ยร่างกายไม่ค่อยดีนะครับโดนแล้วมีแกว่งโดนแล้วมีนับตลอดนะครับคางเปราะนะพักหลังเนี่ยที่พวกผมจับสถิติแล้วก็สรุปโมเมนตัมกันมาเนี่ยโดนไม่ค่อยได้เหมือนกันครับที่แพ้มาเนี่ยเจอมวยหมัดทั้งนั้นเลยคมอาวุธก็มวยหมัดครับวันนี้เอาละไปชี้มวยชอบคู่ที่12กันเลยครับชี้มวยชอบคู่ที่12นะครับคู่เอกพระเอกนำรายการผมชี้มวยชอบไปที่ทางหน้าเจ้าคมอาวุธ FA Group นะครับชอบก็จัดมาครับขัดใจก็สวนไปก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบ6คู่หน้าช่องส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์สมัครกันเข้ามาอัปเดตกันในกลุ่มนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆครับได้มวยกันเยอะๆสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ EP ต่อไปสวัสดีครับ